วันนี้มาทำแปลงผักกันนะ แปลงผักเราก็จะอยู่ประตูครัวแบบนี้เลย ก็หาอะไรก็ได้ที่มันทับถมกันมานานๆ น่ะ ต้นไม้ใบหญ้าหรืออะไรหรือกองขยะเก่าๆ นี่แหละ เราก็ไปเก็บ เก็บ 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 ถาง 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 แล้วก็เอามันโกยมาใส่ไว้ในแปลง ก่อนใส่แล้วก็รดน้ำลงไปก่อนนะ แล้วก็นี่แหละ โกยโกยมาเททับลงไปแบบเนี้ย ไม่ต้องคำนึงถึง ไอเนี้ยถือว่าเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีนะ ไอปุ๋ยแบบเนี้ยมันไม่ได้ใส่ขี้วัวขี้ไก่อะไรทั้งนั้นแหละ มันคือใบไม้ใบหญ้าที่ทับถมกันไปที่เรากองกองไว้นี่แหละ ก็ขนเอามาทับถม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 ไป ไอ้แปลงเราก็ปลูกผักง่ายๆ นั่นแหละ ไอ้เจ้ากองเนี้ยเป็นกองต้นไม้เก่าๆ ที่เราตัดแล้วก็สุมๆ เอาไว้ พวกใบไม้พวกหญ้าต่างๆ เราก็เอามากอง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 ไว้แบบเนี้ย แล้วเราก็เลยเอามาสำหรับปลูกต้นไม้ได้ ถือว่าเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ โดยที่เราไม่ได้ใส่ขี้วัวขี้ไก่อะไรนะ แค่มีเศษวัสดุแบบนี้น่ะ เป็นใบไม้ เป็นกิ่งไม้ เป็นหญ้า เป็นอะไรแบบเนี้ย เราก็เอามาปลูกต้นไม้ได้ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ไหนทั้งนั้นแหละ ดินที่ปลูกก้นแปลง เราก็เป็นดินเดิมเนี่ยนะ ขุดขุดขุดเข้า มันมีเศษใบไม้ใบหญ้าก็เอาไว้รองไว้ข้างล่าง แล้วก็มาเอาไอ้ที่มันหมักหมมไว้นานๆ แบบเนี้ย ทับขึ้นไปข้างบน ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้ใช้อะไรมากไปกว่านั้นเลยนะ เพราะอะไรอะเหรอ เพราะเราคิดว่าอันเนี้ยมันก็เป็นปุ๋ยหมักอย่างดีอยู่แล้ว มันไม่ต้องซื้อ มันไม่ต้องหา มันหมักของมันเองมานานแล้วล่ะ อันเนี้ยมันน่าจะ 2 ปีได้แล้วนะ เราก็เอามาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้แหละ ถือว่าเป็นปุ๋ยหมักธรรมชาติ เป็นดินหมักธรรมชาติ ก็ไม่ต้องซื้อต้องหานาดินน่ะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วที่บ้านของทุกคนนั่นแหละ ลองสังเกตดูดีๆ เถอะ เนี่ยเราก็โกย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  กอบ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 ใส่ แล้วก็เอาไปเทไว้ ไอ้กล้าผักสลัดเนี่ย เราก็ได้มาจากตลาดนัดวันอังคารที่ศาลากลางของอำเภอมหาราชเขานะ เขาเอามาขาย เราก็ซื้อมา ซื้อเข้ามานะ กล้าก็ถือว่าแข็งแรงเนี่ย อยากจะปลูกอะไรตรงไหน ก็เล็งๆ เอาไว้ วาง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 ไว้ ก่อนที่จะขุดแล้วก็ปลูกมันลงไป ก็ต้องแหวกแหวกแหวกเอานะ อันเนี้ยทำแค่นี้แหละ
ละออฟาร์ม